สวัสดีค่ะ สุขภาพ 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 เราเห็นความสำคัญของสุขภาพเราแค่ไหน คลิปนี้ เซรีส์นี้ วีรีน่าจะมาแนะนำแบ่งปันในเรื่องของการรักษาสุขภาพด้วยวิธีธรรมชาติ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ Virina Roland นะคะ วันนี้มาเปิดเซรีส์ใหม่ในเรื่องของสุขภาพ ว่าเราเห็นความสำคัญของสุขภาพแค่ไหน แล้วสุขภาพเนี่ย เราสามารถจะดูแลเขายังไง เราจะสามารถหลีกเลี่ยง จะใช้คำว่าป้องกันเพื่อหลีกเลี่ยง ใช้ยา ใช้สิ่งที่นอกเหนือจากธรรมชาติ หรือ ใช้บริการหมอน้อยลง ในที่นี้ไม่ได้แอนตี้หมอเนาะ แต่ว่าหมอจริงๆแล้วการเป็นหมอเนี่ย ช่วยเหลือเราในขณะฉุกเฉิน ถ้าเกิดเราบาดเจ็บ เราจะต้องผ่าตัด เรามีการเย็บ มีเหตุการณ์กระทันหันที่มันเป็นเรื่องฉุกเฉิน และเราไม่สามารถจะป้องกัน มันป้องกันไม่ทัน และมันจำเป็นจะต้องใช้ยา เพราะว่ามันเกิดการอักเสบขึ้นที่ไม่สามารถที่จะใช้ยาธรรมชาติได้ทันการเพื่อรักษาชีวิต ตรงนี้บทบาทของหมอสำคัญมาก แต่วันนี้ที่เราจะมาพูดกันหมายถึงซีรีส์นี้ในเรื่องของสุขภาพ จะเป็นเรื่องของเราจะป้องกันยังไง เพื่อไม่ให้เราไปถึงจุดๆนั้นที่ฉุกเฉินที่ทำให้ร่างกายของเราสายไป ตรงนี้ และวิธีการนี้จะเป็นวิธีการธรรมชาติ ก็คือหลักการธรรมชาติ เรียกว่ากฎธรรมชาติ 8 ประการที่จะทำให้ร่างกายของเรา สมบูรณ์ ลองคิดดูคิดตามดูเนาะ ร่างกายของเรามหัศจรรย์แค่ไหน เราเกิดมายังไง ในขณะที่ ตามธรรมชาติแล้วเมื่อสเปิร์มกับไข่มาเจอกัน แล้วเกิดเป็นตัวอ่อนในท้อง ใน 9 เดือนนั้นที่ตัวอ่อนๆเริ่มเป็นตัวอ่อนๆเริ่มเติบโตจนถึงเวลาคลอดออกมา ใครดูแลจริงไหม ตรงนี้เรน่าอยากจะให้เราเห็นกันเลยว่าเราถูกสร้างมา ความมหัศจรรย์ของการถูกสร้างมาได้ถูกประกอบไว้หมดแล้ว และในขณะที่เราตั้งท้อง เราดูแลร่างกายของเราเพื่อลูกของเราในท้องด้วยวิธีของสิ่งวิธีที่เรารู้ แต่วิธีที่เราไม่รู้น่ะ ในการที่ตัวอ่อนเติบโตขึ้นมาจนกลายเป็นทารกที่คลอดออกมาน่ะ ตรงนั้นเป็นเรื่องของความมหัศจรรย์ที่พระผู้สร้างเป็นผู้ดูแลและสร้างเรา และเราเองก็เกิดมาจากตรงนั้นเช่นกัน เพราะฉะนั้น Ministry of Health ก็คือเราจะมารักษาวิหารนี้วิหารที่พระเจ้าสร้างมาอย่างไร ในการป้องกันนี้ซึ่งพระเจ้าได้สร้าง สิ่งที่เป็นธรรมชาติทั้งหลายมาเสริมพลังของธรรมชาติของเรา ถ้าเราใช้ ธรรมชาติเสริมพลังธรรมชาติมันก็จะมีพลังบวกเพิ่มขึ้นในการก่อสร้างในการเติบโต แต่ถ้าเราไปใช้ ถ้าเป็นกระแสไฟฟ้าเนาะเราไปใช้ขั้วผิด มันก็ดับมันก็ช็อตตรงนี้ เพราะฉะนั้น เราพูดถึงเรื่องของการป้องกัน เราพูดถึงการรักษาแต่เนิ่นๆ ถ้าหากแล้วเรายังป้องกันไม่ทันแต่ยังมีเวลาอยู่ ในเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราทุกคนทำได้ เพราะร่างกายมหัศจรรย์นี้สามารถที่จะรักษาเยียวยาตนเองได้ ถ้าหากว่าเราช่วยเขาสนับสนุนเขาด้วยวิธีธรรมชาติ บทนี้คลิปนี้เป็นคลิปแรกที่จะอธิบายสั้นๆ เป็นการเกริ่นกฎธรรมชาติ 8 อย่าง เพื่อที่จะให้เรารู้ไว้และเดี๋ยวเราจะมาเจาะในแต่ละจุดตั้งว่ามีอะไรบ้าง 8 ประการนี้อันแรกเลยคืออะไร อากาศ เพราะว่าถ้าเราขาดอากาศเราตายในทันที คือไม่ใช่ขาดเราตายเลย แต่เราจะมีเวลาอยู่แค่ไม่กี่นาที ก็สามารถจะตายได้ ถึงไม่ตายถ้าเกิดขาดออกซิเจน ขาดอากาศไปเนี่ย สมองจะหยุดทำงานแล้วก็จะเกิดการฟื้นขึ้นมา ถึงจะสามารถฟื้นคืนได้ แต่ว่าไม่สามารถเป็นปกติเหมือนเดิมได้ เพราะฉะนั้นอันดับหนึ่งเลย ยาธรรมชาติที่รักษาเราให้มีสุขภาพดีอยู่รอดได้ก็คืออากาศ ถัดจากอากาศคืออะไร ถัดจากอากาศคือแสงแดด เพราะว่า แสงแดดเนี่ยก็เป็นธรรมชาติที่ส่องมา เรามีความสว่างและมีความมืด ไม่มีแสงแดด ไม่มีความสว่าง เราไม่สามารถเห็นอะไรได้เลย และที่สำคัญกว่านั้นทุกๆอย่าง อย่างพืชพันธุ์ พืชผักผลไม้ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเราไม่ได้นับเนื้อสัตว์เนี่ย ต้นไม้ ดอกไม้ ผลไม้ พืชพันธุ์จะต้องได้รับแสงแดดในการเปลี่ยนแปลงกระบวนการเพื่อมาเป็นอาหารของเราได้เนาะ แล้วแสงแดดมีวิตามิน มีวิตามินดี นี่ก็คือเรื่องของแสงแดดอันที่สอง อันที่สามน้ำ ในการดื่มน้ำ น้ำเราไม่ได้พูดถึงเรื่องการดื่มน้ำอย่างเดียว แต่พูดถึงน้ำที่เราใช้ เพราะว่าเลือดของเรามีปริมาณน้ำอยู่ ร่างกายของเรามากกว่าอย่างอื่นเลยคือปริมาณน้ำ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีความสัมพันธ์ในการเปลี่ยนแปลงกระบวนการที่ใช้ร่วมกับแสงแดดและใช้ร่วมกับออกซิเจนซึ่งอยู่ในอากาศนะคะในน้ำ อันถัดไปคืออะไร การนอนหลับพักผ่อน เราจะต้องมีการนอนหลับพักผ่อน พระเจ้าสร้างโลกมา7วัน ใน6วันแรกพระองค์สร้างทุกสิ่งทุกอย่างมา แต่วันที่7พระองค์ดูแล้วบอกว่าทุกอย่างดีหมด วันที่7เป็นวันพักผ่อน เรียกว่าวันสะบาโต วันที่7เพราะว่าทุกคนไม่ใช่เครื่องยนต์ พระเจ้าไม่ได้สร้างเราขึ้นมาให้เป็นหุ่นยนต์ที่กดปุ่มแล้วทำงานโดยไม่ต้องหยุดพัก แม้แต่เครื่องยนต์เวลาที่เราทำงานเราต้องพักเลย ถ้าไม่พักเครื่องต่างๆก็เสีย เพราะฉะนั้นร่างกายของเรามันมีชีวิต จำเป็นที่จะพักผ่อนไม่ใช่แค่ว่าต้องการพักหรือไม่ต้องการพักแต่มันเป็นความจำเป็นที่จะต้องพักผ่อนเพราะนั้นการพักผ่อนเฉยๆโดยไม่ได้นอนหลับก็สำคัญแต่การที่พักผ่อนจริงๆให้ทุกอย่างได้หยุดและพักผ่อนคือการนอนหลับแล้วเรามาค่อยมาดูกันว่านอนอย่างไรถึงจะดีสุขภาพดีอ่ะเรามาดูอันที่4แล้วอันที่5อะไรจากนั้นอีกอาหารการกินเราจะต้องมีอาหารการกินแต่ที่เนี้ยเราทานอาหารอย่างไร อาหารอะไรที่เหมาะสมกับร่างกายนี่ก็เป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่าไม่งั้นเราจะทำร้ายร่างกาย พออันที่5เรื่องร่างกายได้แล้วเรามาดูอันที่6ก็คืออะไรบ้างที่เราไม่ควรทานเลยอะไรบ้างที่ร่างกายของเราไม่ควรแตะต้องเลยเพราะถ้าแตะต้องแล้วไม่ว่าจะสูดอากาศที่เป็นพิษเข้าไปก็จะทำร้ายร่างกายแสงที่ไม่ใช่แสงแดดที่แท้จริงก็ทำร้ายร่างกาย น้ำที่ไม่ใช่น้ำที่ควรดื่มก็ทำร้ายร่างกายซึ่งมันจะผูกพันมาหมดทุกอย่างตรงนี้เลยตรงนี้เราจะมาดูเรื่องของสิ่งใดบ้างที่เราไม่ควรจะแตะต้องไม่ควรให้ร่างกายของเราสัมผัสก็คือเขาเรียกว่าอย่างประสาทสัมผัสทั้ง5ที่เรามีเนี่ยก็คือการเห็นการได้กลิ่นการ ได้สัมผัสลิ้นได้เรื่องผิวหนังทั้งหมดเนี่ยอะไรก็แล้วแต่ที่ร่างกายของเราไม่ควรจะมีการสัมผัสเลยเนาะแล้วอันนี้ก็รวมถึงการคิดลบด้วยพอมาดูอันที่7คืออะไรการออกกำลังกายซึ่งการออกกำลังกายเนี้ยร่างกายของเราถูกสร้างมาให้เคลื่อนไหวเนาะ จำได้ไหมหรือเห็นไหมว่าลูกเด็กๆทารกสิ่งแรกที่เขาทำ คือเขาร้องแล้วเขาก็เคลื่อนไหวแล้วพอเขามีโอกาสได้เคลื่อนที่เนี่ยจากที่เดินไม่ได้เลยเป็นทารกเขาอยากจะคลานเขาอยากจะเดินนี่คือเป็นธรรมชาติของมนุษย์คือการเคลื่อนไหวมนุษย์ถูกสร้างมาเพื่อให้เคลื่อนไหวนี่คือธรรมชาติของมนุษย์และเพราะฉะนั้นการออกกำลังกายเป็นส่วนหนึ่งที่เราไม่ได้เห็นความสำคัญเลยเพราะว่าเราคิดว่าไม่มีเวลา เราจึงไม่ได้ใช้การออกกำลังกายนั้นมาขับเคลื่อนตัวเราซึ่งเป็นยาสำคัญอันหนึ่งนะคะส่วนอันที่8คืออะไรอันที่8วีน่าใช้คำว่า trust in God คือไว้วางใจในพระเจ้าถ้าหากผู้ฟังอยู่ไม่ได้เป็นผู้ที่เชื่อในพระเจ้าก็อยากจะให้ ก็ถือโอกาสแนะนำเนาะว่าเราเนี่ยเกิดมาได้ยังไง มันเป็นไปได้ไหมในคำว่า evolution กับ revolution ก็คือว่าเราเนี่ยเกิดมาจากลิงและลิงได้เปลี่ยนแปลงมาเป็นมนุษย์ถ้าลองค้นหาความจริงคือคิดเอาเนาะว่าความจริงมันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่ามันเป็นไปได้หรือเปล่า คือไม่ใช่แค่ได้ฟังเขาบอกมาแล้วเราก็เชื่อแต่เราเนี่ยสามารถพิจารณาเองได้เพราะอะไรเพราะพระเจ้าให้ ความพิจารณาหมายถึงสมองที่สามารถพิจารณาวิเคราะห์ได้ แต่ทีเนี้ยถ้าสมองเนี้ยถูกความมืดครอบงำแล้วเอาไปวิเคราะห์อย่างอื่นแทนก็จะเกิดความเชื่องมงายในบางอย่างที่ไม่เป็นความจริงก็เหมือนกับว่าเราถูกหลอกหรือเราหลอกตัวเองให้เชื่อ แต่จริงๆแล้วเนี่ยลองคิดดูเนาะทุกคนที่ฟังอยู่ เวลาที่เราอยากจะได้ความจริงจริงๆและเราเสาะแสวงหาความจริงด้วยหัวใจอยากรู้จริงๆเราจะเจอคำตอบบางครั้งคำตอบอาจจะไม่มาเลยแต่เรามีคำตอบที่ให้เข้ามาวิเคราะห์วินิจฉัยแล้วบางครั้งเนี่ยสิ่งที่เราอยากเชื่อน่ะเราบางทีเราไม่อยากเราไม่ชอบที่จะรู้เพราะว่ามันมีอะไรบางอย่างขัดขวางอยู่แต่ถ้าจะพูดไปน่ะเหมือนเราก็รู้นะอันนี้ดีแต่เราไม่อยากทำอันนี้ไม่ใช่แต่มันอยากจะทำอันนี้แล้วก็ ตรงนั้นนะจุดนั้นมันก็จะหลอกตัวเองไปเพราะนั้น เชื่อไว้วางใจในพระผู้สร้างพระเจ้า ซึ่งสร้างเรามาลองคิดไปตอน9เดือนที่เราตั้งท้องหรือว่าเราอยู่ในท้องคุณแม่เนี่ย9เดือนนั้นน่ะใครเป็นผู้ก่อเกิดให้ชีวิตนั้นเกิดขึ้นและคลอดมาเนาะเอาไว้ให้คิดมันเป็นธรรมชาติของการเสาะแสวงหาความจริงด้วยถ้าเราคิดดูว่าจริงเนาะ ใครเขาดูแลอยู่คุณแม่คือผู้ตั้งท้องก็พยายามจะทำได้ดีที่สุดเท่าที่ตัวเองจะทำได้ด้วยความรู้ที่ตัวเองมีอยู่หรือถูกบอกมาถ้าเป็นคุณแม่ที่ไม่เคยคือทุกคนเวลาเป็นคุณแม่คนครั้งแรกก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง ทีนี้แต่ว่าแล้วเพราะฉะนั้นตัวอ่อนข้างในเนี่ยเติบโตได้ยังไงมหัศจรรย์มากเลยนะตรงนี้ก็อยากจะบอกไว้เพราะฉะนั้น กฎ8ประการ1อากาศ2แสงแดด3น้ำ4การพักผ่อนนอนหลับ5อาหารการกิน6การออกกำลังกาย อาหารเนาะ6การระมัดระวังว่าอะไรควรที่จะ ร่างกายควรจะได้และไม่ได้หรือเป็นสิ่งต้องห้าม7การออกกำลังกายและ8การไว้วางใจ ใน สิ่งที่เรามองไม่เห็นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือพระเจ้าพระผู้สร้างของเราแล้วคลิปหน้าวีน่าจะมาเจาะอันแรกก็คือในเรื่องของอากาศบริสุทธิ์ Pure Air แล้วเจอกันค่ะยินดีต้อนรับสู่ซีรีส์ใหม่ในเรื่องของร่างกายสวัสดีค่ะ